สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากหนองบัวลำพูนะคะ จะเป็นแยมโรเบรดดอนะคะ 1 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอุดรธานีนะคะ ก็จะเป็นแบบเค้กนะคะยูนิคอร์นโคนไอติมนะคะ 1 ปังปอนกุเดทามะนะคะจัมโบ้ bun อิโมจิแล้วก็เป็นเพนกวินนะคะ สีดำ1ชิ้นพีชขาวจัมโบ้อีก1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสมุทรปราการนะคะ ก็อย่างแรกจะมีเป็นเต่าจัมโบ้นะคะ 1 ชิ้น อันนี้เป็นปังปอนกุเดทามะนะคะ 1 แล้วก็เป็นโดเรมอนนะคะ มินิก็จะมีเป็นซาลาเปาฮาเก๋ามาร์ชเมลโล่นะอย่างละชิ้น แล้วก็ mini bun อิโมจิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสมุทรปราการนะคะ แบบแรกนะจะมีเป็นปังปอนกุเดทามะนะคะ 1 พีชขาวจัมโบ้นะคะ แล้วก็เป็นกล้วยจัมโบ้ จัมโบ้ bun ขาวนะคะ 1 ชิ้น โดนัทคิตตี้นะคะ เต่าจัมโบ้ซาลาเปาขาวไซส์ medium นะ แล้วก็จะมีเป็นมาร์ชเมลโล่กับฮาเก๋าอย่างละชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสิงห์บุรีนะคะ ก็จะมีเป็นโดนัทคิตตี้นะคะ 1 ชิ้น เต่าจัมโบ้นะ 1 แล้วก็เป็นหัวโดเรมอนนะคะ 1 ชิ้น กระต่ายมินินะคะ มาร์ชเมลโล่ซาลาเปา แล้วก็จะมีเป็นแฮมเบอร์เกอร์ด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอ่างทองนะคะ ก็เป็นแบบแกะอัลปาก้านะคะไซส์ big จัมโบ้นะ 1 เต่าจัมโบ้นะคะ 1 ชิ้น ปังปอนกุเดทามะนะคะ 1 นะ โลโทรินะคะพีชขาวจัมโบ้นะ 2 ชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบซาลาเปานะคะ 2 ชิ้น กล้วยจัมโบ้นะคะ อีก 1 ชิ้นด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นแกะอัลปาก้านะคะไซส์ big จัมโบ้นะ 1 เค้กปอนนะคะสตรอเบอรี่ 1 ชิ้น แล้วก็ปังปอนกุเดทามะนะคะจัมโบ้ bun ขาวพีชขาวจัมโบ้ค่ะ medium bun เหลืองนะคะหน้าตลกนะ 2 ชิ้น แล้วก็เป็นแบบมาร์ชเมลโล่มินินะคะ อีก 2 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากพะเยานะคะ แบบแรกเป็นโรซานิโอนะ 1 ชิ้น ปังปอนกุเดทามะนะคะ โดนัทคิตตี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นโดนัทมิกกี้เมาส์นะ 1 แบบต่อมานะคะเป็นโดเรมอนนะ 1 ชิ้น อันนี้เป็นกล้วยจัมโบ้นะคะ พีชขาวจัมโบ้ 1 แล้วก็จะเป็นแบบสกุชชี่มินินะคะ มีเป็นฮะเก๋านะคะมาร์ชเมลโล่กระต่ายนะคะ หัวเห็ด mini bun อีโมจิ แล้วก็จะมีเป็น choc ball มินิด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกพีชสีขาวนะ นี่นะคะ ทั้งหมด 5 ชิ้น แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นแบบซาลาเปาขาวไซส์ medium นะคะ อันนี้ทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นมินินะคะ มีเป็นซาลาเปาฮาเก๋ามาร์ชเมลโล่นะคะ ก็ประมาณนี้นะ
ก็ขอบคุณน้องทั้ง 9 คนมากๆเลยนะคะ